สวัสดีจ้า Isaan In America จ้ามื้อนี้อยู่บ้านพี่เล็ก วันนี้
สวัสดีจ้า
สำหรับคนที่ถามหาพี่เล็ก วันนี้เราทำอะไรกันคะพี่เล็ก
ทำขนม
ทำขนมอะไรกิน
ถ้วย
ทำขนมถ้วยวันนี้พี่เล็กทำขนมถ้วยให้กินค่ะ อันนี้คืออะไรใส่บ้างนะคะ ในน้ำสีเขียวๆนะพี่เล็ก
อันนี้ก็เอาใบเตยไปปั่นแล้วก็คั้น เสร็จแล้วก็เอามาใส่แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำตาลเกลือนิดนึง
อ่าฮะอันนี้เป็นฐานมันนะคะ
แค่นี้แหละ ใช่ เป็นตัวเรียกเป็นตัว
วันนี้พี่เล็กจะทำขนมถ้วยให้กิน
อยากกิน
หลานอยากกิน
เพราะที่นี่ไม่มีขายแบบว่า แบบสดๆเขามีแต่ฟิชมาแล้วมัน
มันไม่อร่อยเราก็เลยต้องทำกินเอง
ไม่เจ้มจน
เอาเหลือ2ถ้วย
ต้องใส่นี้ ต้องใส่เสื้อแขนยาวหยอดนะเพราะว่า
อันนี้เรานึ่งชั้นแรกนี่กี่นาทีคะ
ประมาณ15นาทีนะ
โอเค
อุ้ยนี่ได้เยอะอยู่เนี่ยนี่น่าจะประมาณสัก 3-4 รอบ
เออดีจะได้กินเยอะๆ
เสียบ
ได้กินเยอะๆ
อร่อยแน่นอนรับประกันสูตรนี้ทำเองนะคิดเอง
เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะทิ้งไปเยอะ
โอเคค่ะพี่น้องนี่ก็เดี๋ยวเข้ามาเบิงหลังจากที่มันสุกแล้วนะคะเนาะ
ไป
15 นาทีใช่ไหม
ปิดฝาใช่แล้วปิดเลย
โอเคค่ะนี่ก็ครบ15 นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่เล็กเปิดผ้าอบ
เอายัง
เปิดผ้าอบ บื้ยสุกแล้ว
สุกแล้
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็เติม
ว
น้ำนะคะ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิเข้าที่เอาน้ำกะทิเข้าไปค่ะพี่น้อง หอมใบเตยห่วยห่วย
พอปะ เพราะว่ามัน
หอมห่วยห่วยมากเลยพี่เล็ก
<laughs> แปลด้วย
แปลว่าหอมมาก หอมชื่นใจ หอมห่วยห่วย
เพราะว่ามันเป็นใบเตยสดไงคั้นสดแล้วมันก็เลยหอมห่วยห่วย
เออ มันหอมห่วยห่วยนะ เอาหยอดน้ำกะทิเข้าไป
โอ้ย ไอ้น้ำเดี๋ยวก่อน
ร้อน มันต้องใส่
ขอห่อก่อน
เอาหยอดน้ำกะทิ
อุ้ย
อุ้ย เจ้มจน
ง่ายงำมั่ม น้ำมั่ม
ลูกดิ้นเลยหาลูกอยากกิน มาคำหน่อยอยากกิน
เดี๋ยวเอาทางไหนดีทางนี้แล้วกัน
วันนี้กินทั้ง อาหารลาว กินทั้งขนมไทย
คราวหวานมาครบ
เออ นาสิไปทางเกาหลีบ่น้อลูกคอย
เทคนิคการหยอดขนมคืออะไรรู้ป่ะใส่เสื้อแขนยาว
จะได้ไม่ร้อนมือ
ไม่ใช่ปกติเขาต้องเอาไปใส่กาน้ำไง
เออเออใช่ใช่เออ
นึกออกไหมนึกกาน้ำเหมือนแบบที่ทำขนมครกอ่ะ
เออเราก็ไม่มีเราก็เอานี่แหละ
ไม่มีไงมีถ้วยตวงแต่ว่าใส่นี่อยู่
หนึ่งอันแล้วอันนี้เรานึ่งอีกกี่นาทีคะพี่เล็ก
ใส่ ประมาณ13นาทีให้กะทิมันแตก
3 นาที
นึ่งไฟแรงนะจ๊ะให้กะทิมันแตก เนี่ย
เอาพี่เล็กซอยๆพี่น้องฟังเนี่ย
นิ่มนุ่มลิ้น ซอยๆห่อหมกฮวกไปฝากป้า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
<laughs> นั่งดูห่อหมกฮวกแบบมก
ซอยซอย
ห่ออะไรนะห่อหมกฮวก
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
ฮวกแบบ ตลกอ่ะ
ต้องซอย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 ผู้สาวสำน้อยบ่เคยเห็นเป่าบุญจิน
ไม่รู้จัก
พ่อผู้เบาเปิดซินโอ้นี่แหละสารไข่ฟง
เอาแล้วนะเอาพอแล้วนะ
เออโอเค
ทีนี้ก็รอแตก
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันสุกอีกที่นึงนะคะพี่น้องปิดฝาเลยค่ะ
ปิดฝา
โอเคตอนนี้ครบกำหนดเวลาแล้ว
ไปนะ
เปิดเลยค่ะพี่เล็ก
ทาดา น่ากินบ่
หอมห่วยห่วย
ปิดไฟได้
โอเค
อันนี้เราก็ไปพัก
อันนี้ทำอะไรต่อ ยกลง
ยกลง
เอาระวังมันหลวงไม่ได้พี่เล็ก
เอาให้มันเย็นลดลงให้มันพักให้มันเย็น
เราจังแค่ออกแต่เรากันหนึ่งไหมพักกี่นาทีอ่ะ
รอสักประมาณ10นาทีก็ได้ น่ากินไหมคะดู
เอออะตักให้มันแล้วเดี๋ยว
อร่อยเด้อล่ะ
ต้องทายพี่น้องเบิ่ง
สูตรนี้รับประกัน
แซ่บ รับประกัน ตอนนี้ของหวานกินเบิร์ดแม่ม่านมากินของหวาน อันนั้น
ก่อนท้อง
เนื้อหมูเนื้อไก่นั่นตั้งไว้จะทำอะไรกินคะ
<laughs> ยังไม่รู้อาจจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับไก่มะนาว รอ คุณชายเลิกงานกลับมาก่อน ดูสิเป็นตานุ่มลิ้นเด้อ
เดี๋ยวหอกอะ
งั้นนะกลับไปกินบ้าน
ตักออกเออ ตักออกแล้วก็
เข้าปาก
เดี๋ยวทำให้มันเย็นก่อนเนาะแล้วค่อยแคะ
อืม
หนึ่งตอน ร้อนใช่ไหม
ร้อนสิ ได้แล้วทั้งหมด12ถ้วยนะคะ
อันถ้วยนี้ซื้อมาจากตลาดไทยเดี๋ยวจักบาทนี่ 12ถ้วย
แม็กซี่3.50 บาท
12อันนี่เหรอ ไม่แพงมากนะ โอ้ยเป็นแซ่บป่ะคะพี่น้อง
น่ากินบ่
โอ้ยเดี๋ยวห้าสิมาเบิงตอนแค่เนาะแต่ตอนนี้ยังแค่ไม่ได้รอย10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาเบิงตอนแค่อีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เล็ก นี้เย็นแล้วใช่ไหม
เย็นแล้วเย็นแล้ว
พี่เล็กสิแคะขนมถ้วย
มาดูไหมซูมๆไหม
ซูมๆอ่ะซูมๆ
โอ้มันนิ่มมากอ่ะดูสิ นี่ร้าน
ทำเอง
ก๋วยเตี๋ยวชอบกิน
เออสมัยเป็นเด็กหน่อยอัน
โอ้
อย่ายกขึ้นสูงไม่เห็นอ่ะ
ดู อ้าว โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
แคะให้ดูเขี่ยให้ดูข้างเขียวๆมันนิดนึง
โหดูดิดูดิเจลลี่ไหม
เด้ง
มีความเด้งดึง เราไม่ชอบแข็งๆเราชอบแบบ
กินกับกาแฟนะ
นิ่มๆเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
แซ่บ แม่ม่านนางก่อนยืนนานไม่ได้
น่ากินไหม น่ากินมาก แล้วก็ไปทำงี้ อีก3รอบ
สามรอบ
2รอบ
แล้วก็ดูเพลงห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
เต่างอย
เต่างอยแล้วก็อะไรอีกนะบักแตงโมโอ้โหบักแตงโมบักส้มโอ
ไม่เอาชอบเต่างอยตอนนี้บักแตงโมฟังไม่รู้
อุ้ยเต่างอยมันเหมือนนานหรือยังนะน้องเหมือนเคยได้ยินนานแล้วเนาะ
อ่ะ
แต่ก็ยังได้อยู่
เพิ่งจะมาเปิดดูเนี่ย แต่ว่าชอบ
บักแตงโมบักส้มโอเอาไปคั้นน้ำกะทิอะไรเขาลอง
มันสนุกดีนะ น่ากินไหม
เป็นตาแซบหลายเด้อ
ดูเหมือนเละๆนะแต่ว่ามันจะรื่นปากมันจะรื่นนุ่มรึบ
วันนี้รับปาก ลาบปาก
รึดไปเลยลงคอไปเลย
แต่ความจริงถ้าเทียบขนมอันนี้กับขนม ถ้วยฟูนะอันนี้ก็กินง่ายกว่า <laughs> หวานกว่า
ถ้วยฟู
หวานมัน
ถ้วยฟูที่เป็นฟูๆใช่ไหม
เอออันนั้นมันจะแน่นๆคอนิดนึงเนาะอันนี้มันจะลื่นๆคอ
เออ อันนี้มันรื่นๆได้แล้ว จะเสร็จแล้วนะก็กลับบ้านด้วยเพราะว่า
เอากลับอยู่แล้วของหวานนะไม่เกี่ยงเลยทุกวันนี้ <laughs> ของหวานให้เอามาเถอะเค้กช็อกโกแลตน่ะเอามาปอนด์หนึ่งก็หมดปอนด์หนึ่ง <laughs> ดาร์กช็อกโกแลตอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยไม่กินนะ
ดูซี่ดูซี่สรุปเดี๋ยวหน้าคว่ำ
เด้งดึงเด้งดึง อุ้ยเป็นตาแซ่บหลาย
อ่ะจัดการเลย
จะชิม
กินให้ต้องกินทานโชว์ไหมคะ
อ้าวคำหนึ่งเอาพี่เล็กอ่ะ
เอาค่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายเหลือนี่ อันนี้พอดี
ปึ๊บแล้วนี่ก็จะนึ่งเซตต่อไป
ไปล้างก่อนแล้วก็
เอาพี่เล็กกินโชว์ ช่วงกินโชว์
เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอร่อยอ่ะ
เอาไปใกล้ๆหน้าหน่อยมัน้
โอ
เลนกล้องมันไม่ได้ เอาไปเอาไปใกล้ๆ
เอานะยัง อร่อย
เออ
เอานาคำหนึ่งไหม
ไม่พี่เล็กกินเลยไปกินกันเลย มองกล้องสิแล้วบอกท่านผู้ชมว่า ฟินาเล่แซ่บคัก
มันดีมากค่ะ
แซ่บหลายแซ่บก็หมกหวกบ่
แซ่บบอกพวกกินไปเป็น เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มากลับมากอกกินตามเนี้ย
นี่เป็นอันที่เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนึ่งเซตใหม่นะคะพี่น้อง
น่ากินไหม
ฝีมือพี่เล็กอะพี่เล็กบ๊ายบายพี่น้องเข้ากันบ๊ายบายค่ะพอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อร่อย บายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ